เขาเรียกว่ากระดูกมวย
อ่า
มันเป็นภาษาศัพท์เฉพาะของพวกวงการในกีฬาไทยนะครับ
ครับ
มันแต่ถ้าเทียบเคียงกับกีฬาอื่นเหมือนกอล์ฟเหมือนกันเราให้ลูกฝึกแต่เด็กเพื่ออะไรเพื่อให้มันมีความคุ้นชินและออกอาวุธเขาเรียกว่าอะไรออกการตีหรืออะไรให้เป็นธรรมชาติ
อ่า
มวยไทยที่เขาคนไทยเรียกกระดูกมวยมันคือแบบนั้นครับเพียงแต่ว่าส่งเสริมให้เป็นลักษณะสากลนิดนึงคือก็ทำให้เขารู้จักทีละขั้นทีละตอนใส่เครื่องป้องกันอันเนี้ยต่างชาติเขาถึงจะยอมรับเรา
โอเค
ครับ
งั้นก็ใส่เอาประสบการณ์บวกกับหลักการให้มันเป็นวิธีการที่เหมาะสมแล้วก็สมดุลกับความเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วกันนะครับ
ขอบคุณครับ
ประสบการณ์ที่มีหลักใส่หลักการเข้าไปมันก็จะเป็นวิธีการที่สมบูรณ์แบบครบของความเป็นซอฟต์พาวเวอร์มีความรู้อยู่แล้วล่ะ
ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุยกับว่านั่นบ่อยแล้วว่านั่น
ค่ะ
อย่าไปหวัง
เมา
ค่ะ
เลย
ฟ้องท่านประธานครับไปไม่รู้ไปคุยหรือเปล่าแต่แก้วเหล้ากับเหล้าวางอยู่ในโต๊ะครับ
คุยกันเยอะฮะ
คุยจนลืมมันคุยเสร็จลืม
คุยกันหลายขวดครับวันนั้น
ไม่ทำจะไม่ได้อะไร
แล้วจะขึ้นรูปไว้โชว์มันอีก
เอ้าบอยวันนั้นเนี่ยนะอยู่ในไลน์ครับเนี่ยอยู่นี่ฮะ
เออ
ค่ะ
เมาหมัด
ครับผม
ถ้างั้นแล้วพอดีโอเคนะคะ
โอเคฮะ
ค่ะ
คือ ประเด็นแรกนะฮะยังต้องชมเป็นอีกงานที่ เตรียมการบ้าน ทำการบ้านมาดีแล้วก็ อยู่ในวงการแล้วก็มีความรู้ แล้วก็มีแรงบันดาลใจที่จะทำเรื่องนี้ด้วยนะครับ ท่ามกลาง วิวาทะเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย มันก็มีหลายกลุ่มพยายามทำเรื่องนี้นะโดยโฟกัสไปที่มวยไทยเนี่ยมากกว่าทุกเรื่อง งานของพี่ยอดเนี่ยในบทแรกเลยที่ผมคิดว่ายังอาจจะต้องเติมนะครับ
ครับ
ลักษณะในบทนำเนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับเชิงบรรยายพรรณนา มากไปหน่อย ยังไม่มี การพยายามจะ ชี้เป้าไปที่ gap research เนี่ยให้มันชัดหน่อย
อ๋อ
ว่าทำไมยูโดมันทำได้ทำไม เทควันโดมันทำได้ แล้วทำไมไทยทำไม่ได้ใช่ไหม บรรดา research ที่ทำกันมาเนี่ยนะซึ่งก็ ทำมาเยอะเนาะเอาร่วมสมัยหน่อยก็ได้มันจะได้ตัวเลขข้อมูลเชิงประจักษ์เพื่อมาชี้ให้เห็นว่า ทั้งหมดของงานเนี่ย ทำไมไทยเรายังไม่สามารถทำให้มวยไทย เป็นยุทธศาสตร์ในการสร้างซอฟต์พาวเวอร์กรณีมวยไทยใช่ไหมเรามีโอกาสมีข้อได้เปรียบมากมายทำไมเราทำไม่ได้ นอกจากทำไม่ได้แล้วเนี่ยเรากำลังจะถูกแย่งชิง เรายังอยู่ในสมรภูมิซอฟต์พาวเวอร์ในเมืองไทยนะเราไม่อาจ
อืม
เคลมได้อีกต่อไปเหมือนซีเกมที่แอบคุยพี่ยอดเนี่ย ต่อไปกีฬามวยก็ยังใช้คำว่ามวยเฉยตัดคำว่าไทยออก
ครับ
ผมก็งงรัฐบาลไทยแต่ไปเคลมเรื่องมวยไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์แต่ไม่สามารถ defend ให้มวยไทยเป็นกีฬาซีเกมได้
ครับ
คุณก็ต้องมวยไทยสไตล์เขมรที่กุนขแมร์ใช่ไหม
มาแข่งด้วย
สุดท้ายไม่มีมวยไทยแล้วนะไม่มีคำว่าไทยแลนด์
ไม่มีเลย
เป็นมวยเฉยๆเป็นกีฬามวยมวยแบบ K1 ก็ได้ ซึ่งก็ฝรั่งก็เอาไปก็ไม่ใช่ของไทย
ครับ
ใช่ไหมพี่ยอดมันมี
ใช่ถูกต้องครับ
เวลามวยไทยมันมีหลายสกุลพูดง่ายๆมันมีหลายสกุลนะ
ครับ
ผมคิดว่าบทที่หนึ่งจะต้อง เขย่าเชิงวิพากษ์เข้าไปด้วย เพื่อให้เห็น gap research แล้วก็ทำไมเรื่องนี้ถึงต้องทำนะ ข้อมูลเชิงประจักษ์มีอยู่แล้วตัวเลขเนี่ยใส่เข้ามาหน่อยนะครับ เติมเข้าไปซึ่งอันเดิมดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปลบไปอะไรแต่ว่าเติมเข้ามา สองนะครับ มวยไทย บ้านเราเนี่ยมันยังถูกตาตึงอยู่กับมิติทาง วัฒนธรรมนะ ไปเชิงเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์หรือการเพิ่ม มูลค่าหรือภูมิรัฐศาสตร์ในเชิงศิลปะวัฒนธรรมเนี่ย มันไม่ไป ผมคิดว่ามันยังไม่ไป นะครับหมายถึงตัวมวยไทยเนี่ยมันยังไม่ไปถึงขั้นนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับ ยูโดกับเทควันโดนี่เนาะ มันเห็นชัดอ่ะมันมีมิติทางภูมิรัฐศาสตร์ที่แข็งแรงมากมันคืออำนาจชนิดหนึ่งของคนญี่ปุ่น ของคนเกาหลีที่มากกว่ากีฬาประเภทอื่นนะ มีมิติทางภูมิรัฐศาสตร์ผมว่ามันมีเรื่องนี้อยู่นะเราเรียน geopolitics มา อาจจะมีมุมนี้นะครับคือจะไปขยายสู่มิติภูมิรัฐศาสตร์เชิงวัฒนธรรมยังไง
อืม
ผมว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องใหม่อยู่นะครับ
อืม
เพื่อชี้ว่ามวยไทยเนี่ยมันสร้างอิทธิพลทางการทูตได้นะ ใช่ไหมมันเป็นเครื่องมือทางการทูตได้ด้วยนะใช่ไหมอำนาจต่อรองนั่นจะมาเรื่องแบบนี้นะครับ แน่นอนภาพลักษณ์ประเทศตามมานะครับ สาม ตัววัตถุประสงค์การวิจัยเนี่ยผมอยากแบ่งเป็น layer อย่างนี้พี่ยอด
ครับ
ขอกลับไปที่ดูวัตถุประสงค์3ข้อนะครับ ขยายได้ไหม ข้อแรกศึกษาศักยภาพและความสามารถของกีฬามวยไทย สามารถมวยไทยในการสร้างเป็นเครื่องมือของซอฟต์พาวเวอร์ข้อที่หนึ่งนะ ผมคิดว่ามันอาจจะต้อง คือหมายถึงจะเอาตัวนี้ไปอธิบาย ในงานยังไงเนี่ย ผมไม่แก้ตัวภาษา แต่ผมคิดว่า layer ของข้อที่หนึ่งเนี่ยมันอาจจะต้องไปดูเรื่องของ ศักยภาพของมวยไทย มันมีศักยภาพพอ ในเชิงเศรษฐกิจไหม ฐานะของมันวันนี้ ใช่ไหมมันอาจจะต้องเข้าไปดูเรื่องนี้นะครับ วัฒนธรรมมิติทางการทูต ศักยภาพความเป็นมวยไทยมันมีอันนี้ไหมมันขายได้ไหมในมุมนี้นะ สองเรื่องในศึกษากลไกความร่วมมือระหว่างรัฐเอกชนเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นอีก ภาระหนึ่งที่จะตอบวัตถุประสงค์ข้อที่2ศึกษา
อืม
ซอฟต์พาวเวอร์ต่างประเทศผมคิดว่าจะต้องมาดูในส่วนของ sector ในส่วนของประเทศไทย
อืม
นะครับว่าไอ้ภาครัฐเอกชนกับ ภาคประชาชนธุรกิจอะไรด้วยเนี่ย มันมีกลไกทำงานร่วมกันได้แค่ไหนอย่างไร นะครับเช่นเวลาเราพูดคำว่าเวลาจุดพลุเรื่องซอฟต์พาวเวอร์มวยไทยเนี่ย มันมีพวกผมใช้คำว่าพวกมิจฉาชีพอ่ะ มาเขียนโปรเจกต์แล้วของงบ
อืม
ผมก็ถูกดึงไปหลายที่นะ
อืม
ครับ
ผมไปฟังประชุมครั้งแรกเนี่ยผมอ่านออกเลยพวกนี้หาเงิน
ครับ
แล้วรัฐก็ปล่อยไปปล่อยไปเหมือนทุกวันรัฐก็ถูกโจมตีอ่ะ
ครับ
ผ่านไป 6,000 ล้านไม่ได้อะไรเลย
อืม
ครับ
ใช่ไหมมันก็เนี่ยมันทำงานยังไงกลไกพวกนี้
อืม
ผมว่ามันต้องวิพากษ์ด้วยบทที่2 วัตถุประสงค์ข้อที่2ของพี่ยอดเนี่ยต้องไปตีอันนี้ให้ชัดเลยเปิดโปงมาให้ชัด
ต้อง อืม
วิพากษ์มันให้ชัดว่ามันไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ตัวที่3เรื่องของเพื่อออกแบบยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะครับ แน่นอนว่าต้องสร้างรูปแบบขึ้นมามีโมเดลมีอะไรก็ว่ามาผมว่านี่ก็จะเป็น ผลลัพธ์ของงานที่เป็นคุณูปการต่อคนที่คิดเรื่องนี้เลยทำเรื่องนี้ ผมเป็นนายกสมัยหน้าผมก็จะรับนโยบายนี้ไปท
อ่า
ขอบพระคุณครับท่านว่าที่
ำตั้งพี่ยอดเป็นรัฐมนตรี
แต่วันนี้เขาจะต้องออกจากนี้
มันตีวัฒนธรรมก่อน
ตอนนี้มาไหม
ต้องพิพากษาก่อนนะ
ไม่29นะวันนี้ไปศาลแล้วไม่รู้ชี้แจงได้หรือเปล่านะ
โอเค
นะผมว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับ แป๊บนึงครับ สุดท้ายเนี่ยผมคิดว่างานเนี่ย ผมอยากชิปมันนิดหนึ่งโอเคดีแล้ว
ครับ ครับ
ผมแค่ก็คาดหวังสูงอ่ะเมื่อพี่ตั้งต้นมาดี
ครับ ครับ
framing ของมันเนี่ยมันต้องยกระดับ framing ของมันเนี่ยจาก อะไรจากมวยไทย นะครับที่มีคุณค่าแบบไทยๆเนี่ย มันไม่โรแมนติกแล้วนะ
ใช่
มันคือสมรภูมิซอฟต์พาวเวอร์ที่เรามีคู่แข่งแล้ว ใช่ไหมอาจารย์เจียวเรามีคู่แข่งแล้วอ่ะ ต้องมองมันในฐานะที่มันทำสงครามชนิดหนึ่งแล้ว มันเป็นสมรภูมิใหม่ที่หลายประเทศเริ่มจะเอาไปเลี้ยงเอาไปดูเอาไปเป็นเจ้าของเนี่ยผมว่า frame มันต้องขยับไปเป็นให้เห็นมิติเห็นบริบทเห็นภาพการต่อสู้ช่วงชิงเรื่องนี้ผมว่ามันต้องทำนี้นะ
อืม อืม
ไม่งั้นเราจะตั้งรับไปหน่อยคือเราก็จะออกันเองใช่ไหมเฮ้ยของไทย
อืม
ใช่
คุณค่าไทยฝรั่งมันแปลงมวยไทยเป็น3ยก
จีนเออ อืม
ใช่
เห็นไหม
ครับ
เรางงเลยไอ้ลุมพินีนี่ไม่ใช่มวยไทยที่เรารู้จักนะอาจารย์เจี๊ยบต่อย3ยกนะครับ
อืม
ไม่ใช่5ยกแบบ ลุมพินีกับราชดำเนินก็คนละกติกา
อืม
นี่ประเทศไทยคนละกติกาอีก
ครับ
ใช่ไหมพี่ยอดแล้วก็มีการเมืองของสนามมวย2แห่งนี้
ครับ
บอร์ดคนละชุดทำไมบัวขาวมาต่อยเวทีลุมพินีไม่ได้
อืม
นี่การเมืองเรื่องมวยไทย
ครับ
ตลกไหมแทนที่บัวขาวเนี่ยมันต้องเป็น magnet
อืม
อืม
คนญี่ปุ่นเกาหลีรักมวยบัวขาวแล้วแต่ว่าบัวขาวขึ้นลุมพินีไม่ได้นี่ผมไม่เข้าใจเลย
คนละเจ้า
ใช่
คนละเจ้า
นี่ประเทศไทยนี่ประเทศไทย
ใช่ นี่ประเทศไทย
สองนะครับอยากให้สังเคราะห์ทฤษฎีนะครับเรื่อง
ครับ
โดยเฉพาะ case study ที่ยอดมีแล้วเนาะเพื่อชี้ให้เห็นถึงตัวไอ้ไปขุดเรื่อง research gap ของมันให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับว่าทำไมต้องศึกษา เรื่องนี้อันนี้สำคัญที่สุดทำไมต้องศึกษามันต่างกับ research งานวิจัยที่ทำกันมาอย่างไรนะครับ ก็ โอเคฮะอาจารย์ครับผมมีเท่านี้ครับตกสามก็โอเคแล้วฮะครับ
ค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อะไรท่านประธานหัวเราะ
ทุกคนก็ต้องไปต่อยมวย ค่ะ เออคุณยอดไปที่ชื่อหน่อยดิลองดูชื่อ อาจารย์ว่าชื่อคุณมันขาดขาดเกินเกินนะ ลองดูนะแบบว่ายุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ ยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ ยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ ไทยโดยใช้กีฬามวยไทยเป็นกลไกขับเคลื่อนมันประโยคมัน หายขับเคลื่อนอะไร เพราะว่า คือขับเคลื่อนอะไรคือการที่จะรู้ว่าขับเคลื่อนอะไรเนี่ยมันจะเป็นตัวชี้ทิศว่าเราจะเน้นอะไรไงเหมือนคุณยอดบอกว่าอยากเห็นคนไทยใช้มวยไทยเป็น
อ๋อครับ
DNA เลย
ครับ
เหมือน ญี่ปุ่นก็ ซามูไรได้อะไรประมาณเนี้ยคนอันเนี้ย
อืม
อ๋อ
อันนี้มันเหมือนมันขาดหรือเปล่านะ อันนี้ประเด็นหนึ่ง
อ่าโอเคครับ
ประเด็นสองเนี่ยคำมันไม่เสถียร
อาจารย์ อ้าวเหรออ๋ออาจารย์ผมมีอยู่
คุณยอด จะเขียนคำว่ามวยไทยกับ
ในกระเป๋า อ้าว
หรือกีฬามวยไทย
กีฬามวยไทย อ่ะใช้คำว่าใช้
ครับ
อะไรนะ
คำไหน ต้องใช้สักอันหนึ่ง
ผมจะ ได้ครับได้ครับ
ใน ถ้าเกิดเป็น
ผมจะต่อ
ยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันควรจะเป็น
อาจารย์ไม่ไปเมื่อเช้านี้
มวยไทย
อะไร
ใช่ไหมคะ
เขาตั้งโต๊ะเฉพาะ ราชการมารองอธิการ
คือถ้าผมอยู่ในองค์กรนี้ผมจะขออาจจะใช้กีฬามวยไทยครับ
ผู้ช่วยทำอะไรก็ไม่มีแล้วไปนั่ง บรรยายสดอยู่ข้างหลัง
กีฬามวยไทย
คือผมไม่โคตรเซ็ง
แต่ว่าคน
ที่ทำการ
ทั่วไปเขาเรียกว่ามวยไทย
ไป
มวยไทย
นะ
หลายอย่าง
คือ
เขาเป็นที่สาม
คนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยฟังแล้วสับสน
โอเคครับ
แทนอยู่นั่น
คนทั่วไปจะรู้จักแค่มวยไทย
โอ้โหนั่นเลย
แต่กีฬามวยไทยนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งคุณจะใช้คำไหน
อ่าเข้าใจอาจารย์แล้วได้ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นคำว่ายุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์โดย ยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ไทยโดยใช้กีฬามวยไทย ของไทยนะ
ครับ
ไทยไทยด้วย
ยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ โดยใช้กีฬามวยไทยเป็นกลไกในการขับเคลื่อนอะไรในเล่มของคุณเนี่ยยังติดคำว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์อยู่
ครับ
นะเพราะว่าคือสิ่งที่คุณจะใช้เป็นโมเดลอะ CSPNA เนี่ย
ครับ
โมเดลเนี้ยมัน represent soft power and เศรษฐกิจสร้างสรรค์
ครับ
มันมีทั้ง culture มันมีทั้ง economic มันมีทั้ง politics มันมีทั้งตัวร่วมสมัยคือ AI
ครับ
อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเวลาคุณไปถอดบทเรียนเนี่ยคุณใช้ CSPNA เนี่ยไปถอดบทเรียนของ UK ของนู่นของนี่มา ถ้าเกิดตรงเนี้ยอาจารย์ว่า
ครับ
CSPNA เนี่ยค่อนข้าง cover นะ
ครับ
คือ soft power ถ้ามันไม่มีพลังเศรษฐกิจไม่มีพลัง
อืม
culture ไม่มีพลัง politics ไม่มีพลังยุคใหม่ AI หรือความร่วมสมัยเนี่ยมันตาย คุณก็เลยใช้ CSPNA เป็นตัวถอดรหัสของ
ของกีฬา
best practice
ครับ
เพราะนั้นมันก็เลยสะท้อนมาหาวัตถุประสงค์อะค่ะ วัตถุประสงค์คุณบอกว่าเพื่อศึกษาศักยภาพและขีดความสามารถคำนี้มันเป็น redundant น่ะ มันซ้อน
อืม ครับ
มันซ้อน ถ้าเกิดคุณใช้ ศึกษาองค์ประกอบการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์หรือเปล่าคำว่า CESPNA เนี่ยคุณแปลไทยว่าองค์ประกอบการขับเคลื่อน
ครับ
คุณเขียนไว้อะ
ครับใช่ครับ
องค์ประกอบการขับเคลื่อน ศึกษาองค์ประกอบการขับเคลื่อนกีฬามวยไทย
อ๋อ
ในฐานะของซอฟต์พาวเวอร์
อ่า
อันที่สองก็คือศึกษากรณีศึกษาศึกษาองค์ประกอบการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ต่างประเทศ
ครับครับ
แล้วคุณก็เสนอเป็นกรอบยุทธศาสตร์อย่างเงี้ย
อืม
มันน่าจะไปทางเดียวกันหรือเปล่า
เข้าใจครับครับ
นะส่วนในกรอบแนวคิดการวิจัยเนี่ยกรอบแนวคิดการวิจัยเนี่ยอาจารย์ว่าคือเหมือนคุณดีไซน์กรอบแนวคิดงานวิจัยหน้าเก้าอะค่ะ
ครับ
คือเวลาเราเสนอกรอบแนวคิดใดๆก็แล้วแต่เนี่ย
อัน
หน้า9ในเล่ม
พอเห็น
ก็คือปัจจุบัน
บนจอค่ะท่านค่ะพอเห็นกรอบเนี่ยหมายถึงว่าชำเลืองนิดนึงก็พอจะรู้เรื่อง
อันนี้ ครับ
แต่กรอบคุณเนี่ยอาจารย์ต้องใช้เวลา study เยอะมากนะ
อ่าน อ่าน
เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นกรอบแนวคิดทฤษฎี
อืม
อันเนี้ยที่ใช้เนี่ยเป็นกรอบแนวคิดทฤษฎี
อ่า
คุณใช้อะไรเพื่ออะไร back up ด้วยอะไรอะไรเนี่ยมันซ้อนกันอยู่ในนี้ค่ะ
ครับ
แล้วอันหนึงก็คือว่าคุณอาจจะตั้งหลักว่ากีฬามวยไทย หรือคุณจะใช้มวยไทยเนี่ยอาจารย์ไม่มีความรู้นะ
อืม
มวยไทยเนี่ยมันเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์แล้วในซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันเป็นหนึ่งในเศรษฐกิจสร้างสรรค์น่ะ
อืม
ในเล่มคุณเขียนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ในกระบวนการขับเคลื่อนก็มีตัว economic
ครับ
อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วซอฟต์พาวเวอร์มันหนีเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ว่ากรอบเนี้ยมันขาดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไป
อ๋อ
มันอยู่ตรงไหน
ไอตัวนี้ใช่ไหมครับ
เออ
อืมอืม
ต้องสร้างกรอบใหม่เดี๋ยวไปสร้างกรอบใหม่
อ่า
ขยับกรอบใหม่
มันมีเศรษฐกิจสร้างสรรค์อยู่ในแง่ของ theory
ครับผม
แต่เราไม่ได้เขียนเป็นกรอบ
ครับโอเค
อ่า
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะว่าใน New Economy เนี่ยมันจะเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์
ครับ
และในเศรษฐกิจสร้างสรรค์มันจะมีลูกชื่อ Soft Power
ครับ
แล้วในซอฟต์พาวเวอร์มีหลานชื่อมวยไทย 5F อ่ะอย่างเงี้ยคุณต้องไล่ไล่ไล่มันใหม่
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
นะเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าลองไปดูว่าคือถามว่าทุกวันนี้
อืม ครับ
สงครามซอฟต์พาวเวอร์มันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะมันต้องการเอาไปปั่นเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจครับใช่ครับ
ใช่ไหมแต่มันเป็นเศรษฐกิจที่ใช้ culture เป็นฐานราก
ใช่ครับ
เราก็เลยเรียกว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์
เศรษฐกิจสร้างสรรค์ครับ
เพราะฉะนั้นคำนี้ถ้ามันอยู่ใน title เนี่ยอาจารย์ว่ามันจะเท่
อ่า
ลอ งดูซิว่ามันจะใช้ได้ป่ะในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ cover เพราะคุณรีวิวมาแล้ว และโมเดลกระบวนการขับเคลื่อนคุณก็มี economic เพราะนั้นถ้าในกรอบแนวคิดของคุณไม่มีเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยมันก็จะ ไม่สามารถมา back up CESPNA ที่คุณใช้ในการถอดรหัส best practice
อืม
นั่นแหละเนี่ย
อืม
มันจะวนกันไปวนกันมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ค่ะ จากนั้นก็ไปนิยามศัพท์นะคะนิยามศัพท์ต้องนิยามศัพท์เป็น operational definition นะว่า soft power ในที่นี้หมายถึง soft power อะไรที่เป็นมวยไทยหนึ่งในนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปเศรษฐกิจสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ย ต้องขยับใหม่ไม่มีพวกนักชื่อนักวิชาการใส่เข้ามา ไอ้กรอบแรกที่คุณใช้เนี่ยที่เป็นstatement of the problem อะ frame ที่สองมั้งคะ พออาจารย์เห็น frame เนี่ยอาจารย์ happy มากเลย frame ที่มีเสื้อผ้ากีฬาด้วยอ่ะ
นี่ฮะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อัน frame ปัญหาความสำคัญของคุณอ่ะ frame เนี้ยอันเนี้ยคือระบบ
ครับ
ecology ของมวยไทยเลยนะ
ครับ
เนี่ยคุณจะเห็นว่าคุณใช้กีฬามวยไทยมวยไทยอย่างเงี้ยคุณต้องใช้คำให้เสถียร
ครับได้
แล้วระบบนิเวศของมันเนี่ยมันมีอะไร
อืม
อย่างเงี้ยคุณต้องดูซึ่งมันไปต้องไปสอดคล้องกับ CSPNA
อืม
อย่างเงี้ย เท่านั้นเองค่ะ
ครับผม
นอกนั้นการเขียนการอะไรต่างๆก็ต้องไปเป็นไปตามฟอร์มนะคะ แล้วงานวิจัยที่เกี่ยวข้องอ่ะอาจารย์อยากให้เพิ่มงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง คืออาจารย์อ่านแล้วลืมแล้วพอตอนนี้จำไม่ได้แล้วรู้สึกว่ามันยังสกัดออกมาไม่ชัดๆอ่ะเพราะว่า Soft Power Research ของต่างประเทศเนี่ยลองดูซิว่ามันมีอะไรที่มันจะช่วยทำให้งานเราแกร่งขึ้นมาให้ได้เพราะว่าชื่อของเรามันใหญ่มากไงคะว่า
ครับ
พอคนอ่านชื่อของคุณเล่มเนี้ยเขาจะเห็นเขาจะ expect ว่าเขาจะเจอยุทธศาสตร์ soft power ยุทธศาสตร์ soft power ที่ใช้ยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์มวยไทย โดยใช้มวยไทยเป็นกลไกการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์อะไรเงี้ย เพราะนั้นเล่มนี้มันต้องถอดมันต้องได้มันต้องเห็นยุทธศาสตร์
อืม
ซอฟต์พาวเวอร์ที่ขับเคลื่อนโดยมวยไทยออกมาอย่างเงี้ย แต่ว่าชื่อยังไม่ stable นะต้องเขย่าอีกนิดนึง
ครับ ครับ
เท่านั้นเองค่ะที่มอง
ครับ ครับ
ค่ะ ท่านอาจารย์ที่ปรึกษาท่านมีประเด็นอะไรเสริมไหมคะ
ขอบพระคุณครับอาจารย์
ก็จะมีอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองคืองานตัวเนี้ย
ครับผม
อันนี้ตรงกับใจผมมากคือผมพยายามจะสู้รบตบมือกับเรื่องของกีฬามวยไทยมวยไทยและความเป็นมวยไทย
อืมค่ะ
เพราะว่าตรงนี้เองเนี่ย เส้นประเนี่ย จริงๆมันคือ ความสัมพันธ์ในมิติที่สอง
อืม
ความสัมพันธ์ในมิติที่หนึ่งมันคือเป็นเส้นทึบ
อ่า
กีฬามวยไทยอันนี้มีครูมวยมีกิจกรรมของมวยโดยตรงแต่กระบวนการเส้นประเนี่ยถ้ายอดเอาตรงนี้ไปทำอีกสีหนึ่งจะเห็นชัดเจนบอก
อืมค่ะ ค่ะ
ครับครับ
อืม
ว่าการดำรงอยู่ของกีฬามวยไทยเนี่ยหรือความเป็นมวยไทยเนี่ย
อ๋อ โอเค ครับ ครับ
มันมีทั้งทางตรงและมีความเกี่ยวข้องกับตัวอื่นแล้วมันจะไปโยงกับตัวเศรษฐกิจได้กว้างกว่าการ
ค่ะ
ครับผม
มาที่ลุมพินีกับราชดำเนิน
อ่า
มันไปได้อย่างอื่นพอไปอย่างอื่นตรงนี้ตูมปั๊บเนี่ยย้อนกลับไปดูภาพไอ้ตรงเริ่มต้นที่เราไปเปรียบเทียบกับเรื่องของ อีกนิดหนึ่งไอ้ตัวเนี้ยฟุตบอล โกลเด้นเวฟกับ คูเจแปนอันเนี้ยก็เท่ากับว่ากีฬาเนี่ย
ค่ะ
กับวัฒนธรรมอื่นของการสร้างซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันไม่ isolate
อืม
พรีเมียร์ลีกมันไปพร้อมกับเศรษฐกิจ
อ่า
อังกฤษ
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ฟุตตัวเทควันโดมันไปกับโกลเด้นเวฟซึ่งมันมีอย่างอื่นด้วยนะมันมีนักร้องมีศิลปินมีอะไรเยอะแยะมากมาย
ครับ
ค่ะ
เหมือนกันการเรื่องของยูโดมันก็ไม่ได้ไปยูโด isolate มันไปพร้อมกับ
อืม
แอนิเมชันมันไปพร้อมกับกระบวนการดำเนินการหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าถ้าเราจะเอากีฬามวยไทยหรือความเป็นมวยไทย หรือเอามวยไทยมาเคลื่อนเป็นซอฟต์พาวเวอร์ เราอย่าลืมเราต้องไม่เคลื่อนแบบ isolate อันนี้คือสิ่งที่เรากำลังจะพยายามดีไซน์ซึ่งก็ตรงกับที่ท่านประธานและก็ท่านกรรมการหลายท่านให้ข้อคิดมาผมคิดว่างานของยอดเองเนี่ยมันจะเป็นตัวคลี่อันหนึ่งสำหรับกระบวนการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ว่าเวลาจะดำเนินการงานพวกนี้
อืม ค่ะ
จะดำเนินการแบบไหน อันที่สองเนี่ย
อืม
ไอตัวอย่างนี้ปั๊บถ้าท่านประธานต้องการอยากได้ตัว research ต่างประเทศปั๊บเนี่ยมันก็จะล้อไปกับเรื่องกีฬากับการขับเคลื่อนเรื่องวัฒนธรรมกับการสร้างวัฒนธรรมให้เป็น
ค่ะ
Creative Economy และเป็น Power
ครับ
ตัวนี้มันก็จะเดินแบบนี้ลองไปเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งว่าจะเอาอะไรมาเพิ่มเติม
อืม ครับ
ในขณะเดียวกันถ้าว่าเราจะเอาตัวนี้ไปดำเนินการเป็นกระบวนการกลไกเนี่ยผมคิดว่าไอ้ตัวที่เราเดิน
SPNA
CESPNA เนี่ยน่าจะเอาอยู่สำหรับกระบวนการเก็บว่ามันปฏิบัติการยังไงตัว culture เป็นตัว
ครับ อืม
lead แต่ตัวอื่นๆทิ้งไม่ได้ ทิ้งไม่ได้แล้วมี culture ตัวเดียวมันก็ไปไม่ได้ประมาณอย่างนี้
อืมอืมครับ
โอเคผมคิดว่า
เยี่ยม
ขอบพระคุณ
น่าจะ
เยี่ยม
ครับอาจารย์
คือตัวคุณนะคุณเก่งมากอาจารย์ฟัง
ครับ
โอ้โห
คุณจนเมาหมัดไปเลย
ครับผม
ตั้งแต่เที่ยงครึ่งมา เออฟังจนจะไปต่อยมวยแล้วเนี่ย
ครับ
เออแต่ประเด็นเนี้ยที่เราอยากเห็นและเรามีพลังมากเลย
อาจารย์จะลาออกแล้วอาจารย์
ครับ
คือค่ะ
ครับ
คือเวลาเราไปอังกฤษเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นคนอังกฤษเนี่ยจะรู้เลยว่าเฮ้ยเดือนหน้ามี
ฟุตบอล
นู่นนี่นั่นสนามไหนนู่นมันเป็นไลฟ์สไตล์ของเขาอะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วมันปั่นปั่นทุกอย่างเลยไม่ว่าจะตั๋วไม่ว่าจะ
ครับ
อืม
accessory ต่างๆเงี้ย
ครับ
ถ้ามวยไทยมันเป็น pride มันเป็นความภาคภูมิใจเงี้ย
แบบนั้นได้ ครับ
เออหญิงก็ได้ชายก็ได้คนทุกวัยต่อยได้เตะได้อะไรเงี้ยดีมากเลยคุณทำได้นะ
ครับ โอเคครับ
อืมแต่ว่า
ไหนไหน
อาจารย์นิดเดียวครับต่อเดี๋ยวฟังอาจารย์
ค่ะ อ่าอ่า ค่ะ
คือเวทีราชดำเนินนะครับปัจจุบันเนี่ย
อืม
เออ
นักมวยหญิงขึ้นชกได้
เออ
อ่า
มาจากสมัยตอนที่ผมอยู่กับผู้จัดการคนเก่านี่แหละ
แต่ว่าต้อง well protect เขาอะพี่เห็นหลายครั้งแล้วมันแบบอันตราย
ครับ
มันทำให้คนมองว่าเป็น barbarian you know ไหมเอออย่างนั้นน่ะ
อืม
ครับ
เออไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการสัมภาษณ์เนี่ย เนื่องด้วยเราจะกำหนดเป็นยุทธศาสตร์มวยเนี่ยมันเป็นเรื่อง universal ไปแล้วอะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอยู่ต้องสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศที่เกี่ยวข้อง
yeah
ครับโอเค
ด้วย นะต้องเอามาให้ได้แล้วทาบกับมาตรฐานเลย
อืม
แล้วดีไซน์เป็นระบบนิเวศของมวยไทยที่จะขับเคลื่อนลูกเด็กเล็กแดงพูดถึงมวยไทยแล้วของกู
อืม อืม อืม
อ่า
สมบัติกูอะไรเงี้ยอย่างนั้นนะคะคุณทำได้เพราะ
ครับ ครับผม
<laughs> คุณคุยเก่งมากคุณยอด
อาจารย์พูดไม่เพราะนะคะ
พูดไม่
ขอบพระคุณครับอาจารย์
ท่านคณบดีค่ะ
คือไหนๆท่านประธานก็ชมแล้วก็เลยฝากงานเพิ่ม ผมคิดว่าไอ้ตัวบทที่3ดูนิดหนึ่งได้ไหม
บทที่3ครับอาจารย์
ผมว่ามันต้องไม่เป็น วิจัยเชิงคุณภาพแบบพื้นฐาน
อืม
มันต้องไม่เป็น อะไร มัน qualitative แบบที่ทำกันนะ
ครับ
สัมภาษณ์เชิงลึกอะไรแล้วมันผมคิดว่ามันต้องมีทั้ง
ค่ะ
คือมันต้องยกระดับให้มันตัว methodology มันต้องเข้มขึ้นมาหน่อย
อืม
เพราะว่าพี่ยอดทำได้เพราะว่ามีเครือข่ายมีอะไรพวกนี้
ครับ ครับ
หนึ่งมันต้องมีทั้งส่วนที่เป็น ตัวการ research เพื่อดู policy ของมันใช่ไหมว่า
อืม
ออกแบบ policy มันควรจะไปยังไง อีกตัวหนึ่งก็ไอตัวที่ผมคิดว่าเพิ่มได้ตัว case comparative case นะครับผมว่าพี่ยอดทำได้อยู่แล้วก็เปรียบเทียบเคสยูโด เทควันโดอะไรพวกนี้ใช่ไหมที่ที่ปรึกษาบอกว่ามันมีมิติที่ไม่ใช่แค่ศิลปวัฒนธรรมมันเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์เป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นอะไรพวกนี้มันจะ2
อืม
layer นะพี่ยอดนะ
ครับผม
อย่างที่ประธานบอกมันก็จะได้ทั้งตัวเอกสารนะครับ ตัวนโยบายที่เกี่ยวข้องผมวิเคราะห์ได้แล้วมีแล้วตัวสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในวงการ แล้วก็ 3ก็ระดับสุดท้ายก็จะเรื่องของ
ครับ
คนที่อยู่ในวงการแต่ละส่วนแหละคนเกาหลีที่มันขึ้นเรื่องนี้คนญี่ปุ่นที่มันขึ้น
อืม
โยคะอินเดียก็ยังน่าสนใจเลยโยคะอินเดีย
อืมใช่
อ๋อ
ได้
ผมว่ามันก็จะได้แบบมันก็จะทำให้ methodology ของพี่ยอดมันดูเข้มขึ้นหน่อย
ใช่ เยี่ยมเลย คือเจาะ CESPNA แต่ใช่ค่ะ
ไม่เพิ่มงานเพราะท่านประธานไหนก็ชมแล้วก็เลยกลัว
ใช่ค่ะเขามีทีมมาด้วย
ครับ ครับผม ไม่แต่ว่าคือ ของคุกกี้วอนเนี่ยผมไม่ได้ตามกับผู้จัดการคนเก่าไปแต่ว่าเขาไปสัมภาษณ์เชิงลึกกับทางผู้บริหารที่นั่นจริง
เออ
อ่า
เพราะตอนที่ไปเนี่ยเดี๋ยวผมไปเลคเชอร์กับเขาก่อนเพราะว่าเขาไปสัมภาษณ์มาแล้ว
อืม
อืม
คือคนที่ไปเยี่ยมเยียนคุกกี้วอนอ่ะเขาก็จะเห็นวิดีโอเขาก็จะถามนู่นนี่นั่นอ่ะแต่ตอนที่ผู้จัดการคนเก่าไปเนี่ยคือนายผมเองเนี่ยเขาไปเนี่ยเขาคุยแบบลึกอะครับ
อืม พี่หนิงเหรอพี่หนิงเนาะ
ด้วยความสนใจ ใช่เขาก็เลยอธิบายข้อมูลแม้กระทั่งตัวเลขที่ผมเกริ่นว่าหลักแสนล้านนะเขาก็บอกครับ
เยี่ยม
แต่ไม่ได้เขาไม่เปิดเผยนะครับ
คือ
ที่หน้ามาถอดปิดเลยก็ได้นะ
ตัวเลขนะ การบ้านเยอะครับอาจารย์
ดูเป็นผู้เชี่ยวชาญเหลือเกินเนี่ย
การบ้านเยอะ ครับการบ้านเยอะเลยครับ
ไม่ ตรง CSPNA แต่ละตัวเนี่ยนะลองหาเจาะเลย in depth ไปเลยอะค่ะ
ได้ครับ
แล้วใครจะเป็นคนตอบได้ในมิติวัฒนธรรมในมิติ economic เนี่ยแล้ว
อืม
ครับ
มันก็จะประกอบเป็นภาพใหญ่ได้
ได้ครับ
ค่ะโอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะเยี่ยมมาก
เอาเยี่ยม
เยี่ยมยอด
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
เยี่ยมยอด
โอเคเบรก5 นาทีนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ